ดีไซน์สงกรานต์ที่อุตรดิตถ์ไป ปาร์ตี้โฟม เข้าไหมเข้าไหม ปาร์ตี้โฟมเข้าไหม หรือว่าจะไปหน้าเวที ฮะ อยากเปียกเหรอ เฮ้ย อยากเปียกต้องไปหน้าเวที ต้องไปหาสายนะไปหาก๊อกน้ำ นี่นั่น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  นู่นก๊อกน้ำอยู่นู่น ก๊อกน้ำก๊อกน้ำนู่นน่ะนู่นน่ะสายยางน่ะไปดิ ไป ไปนู่นไปนู่น เปิดงานแล้วเปิดงานแล้ว ใครบอกว่าอยากเปียกใครบอกว่าอยากเปียกมาเลยนู่นเปียกแน่นอนเปียกแน่นอนไปลุย ไป เออเออ ไปเถอะล่ะเปียกสมใจไหมสมใจ
ขอเสียงคนโสดหน่อยเว้ย
ได้ได้ได้
สวยขยี้ใจหน่อย ขอเสียงคนสวยไม่ว่าจังหวัดไหนในประเทศไทยคนสวยส่งเสียง
หันหน้ามาทางนี้
คน ตอนนี้แม่กุ้งหนาว ใคร
ฮัลโหล
โทรมารัตนา
พี่ ยังเลย
โอ๊ยโอ๊ยเจ็บหู
หมดหรือยัง ยังไม่หมด
ไปหาพี่พายเขาจะไปกันไหม
มีแฟนคลับมีแฟน
ไปเลย
นะ หานาเคมกับพี่พามา นู่นใช่แล้วใช่แล้ว โอ้ตอนแรกจะกลับบ้านแล้วนะทุกคนเพราะว่าค่อนข้างหนาวนะ เพราะว่าอุตรดิตถ์คือว่ามีพายุเข้าเนาะแล้วฝนมันตกนะทุกคน <laughs> เราเจอเขาแล้วนะคะทุกคน ดีไซน์หิวกันหรือยัง หิวเนาะไปหาซื้ออะไรกินกันดีกว่า เมื่อกี้ตอนเราเดินเข้ามามีของกินเยอะแยะเลยไป ตอนนี้รอนักร้องหลักขึ้นเวทีอยู่นะยังไม่ขึ้นเลยปรางทิพย์นะ นี่
เขากำลังจะขึ้นเขาชื่ออะไร
ใช่เขากำลังจะขึ้น กำลังเปลี่ยนวงอยู่
บอกไว้ก่อน
ไส้ทอด
เดี๋ยวเราหันไป
โอ้โห หัวหมูกรอบ นะซื้อหัวหมูกรอบ
หนึ่งคำถามครับ
ไปเราหาอะไรกินดี
คำถามอะไรดีเดี๋ยวก่อนเอาอย่างนี้ ผมถาม
กินอะไรดีอ่ะ
วงเมื่อกี้
หิวข้าวหาซื้อแบบว่ากินข้าวอิ่มๆเลยดีกว่า โอ้โห บิงซูไม่ไหว หนาวเกินไป กล้องแบตก็จะหมดแล้วนะ ถ้าดับไปแบบว่าไม่ได้ปิดคลิปก็คือแบตหมดนะคะทุกคน โน่นฝั่งนู้นก็มีของกิน ขนมไข่นกกระทาทอดกับอะไรคะดีไซน์ ไข่ทรงเครื่องใช่ไหมโอ้โห ได้แล้ว พี่หายไปไหนแล้วไม่รู้ ไปลูก อยากกินอันเนี้ยแต่ว่าต้องรอคิวข้าวไข่ข้นห่อหมกทะเล ไส้อ่อนตะไคร้โอ้โหนะซื้ออะไรอ่ะ หัวหมูกรอบเหรอ เอาทั้งหัวเลยเหรอ เอาทั้งหัวเลยเหรอ โอ้ ซื้ออะไรคะ
ปลาหมึกย่าง
ฮ่านี่ปลาหมึกอีกแล้วปลาหมึกย่าง นี่เมื่อกี้แวะซื้อลูกชิ้นชุบแป้งทอดมา ลูกใหญ่มาก ไม้ละ10 บาท โอ้โหหนาวไหมคะที่ไซ
หนาวมาก
หนาวมากเนาะตอนนี้เราออกมาด้านนอกแล้วนะคะ ทุกคนซื้อของกินมาเยอะพอสมควรแล้วเนาะแล้วก็จะกลับกันแล้วใช่ไหม
ใช่
ไปเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะเอาน้ำขึ้นท้ายรถกระบะแล้วก็ไปเล่นสาดน้ำกันเนาะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะทุกคนบ๊ายบาย
บ๊ายบาย